สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้ หากใครมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว ไม่ได้มากราบหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณนะคะ เพราะถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ บางตำราเล่าว่าหลวงพ่อโตนั้นภายในบรรจุด้วยพระบรมสารีริกธาตุไว้ ท่านมีเทวดารักษาทำให้ศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนที่สร้างนั้นคนโบราณได้สร้างองค์หลวงพ่อขึ้นมาก่อน ส่วนวิหารนั้นสร้างครอบองค์พระทีหลัง โดยการนำเอาท่อนไม้ซุงต้นตะเคียนใหญ่หกต้นล่องตามน้ำมา ความใหญ่ของต้นตะเคียนนั้น ใหญ่ขนาดที่ว่าคนสามารถนั่งท่อนซุงตามน้ำมายังวัดได้ และไม้ตะเคียนทั้งหกต้นก็ถูกนำมาสร้างเป็นเสาของพระวิหาร ปัจจุบันเสาตะเคียนทั้งหมดก็ยังอยู่ แต่ถูกปูนพอกหุ้มเสาเอาไว้ ทำให้ยิ่งเพิ่มความขลังมากขึ้น และยังมีความเชื่อว่าหากใครได้ถวายผ้าห่มหลวงพ่อโต จะยิ่งได้บุญใหญ่ ช่วยให้มีผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์เป็นบุญยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เหมือนกับชื่อหลวงพ่อโตนั่นเอง หากใครได้มีโอกาสผ่านไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็อย่าลืมไปสักการะบูชาหลวงพ่อโตที่วัดป่าเลไลกันนะคะสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ส่วนในคลิปหน้าทางรายการมูเตรู้จะมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ